สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูแตงโมอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเคลื่อนไหวจังหวะกับการเคลื่อนไหวตามคำบรรยายนั่นเองนะคะเด็กๆเด็กๆเคยไหมคะ อ๋อบางคนก็เคยบางคนก็ยังไม่เคยใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเคลื่อนไหวตามคำบรรยายกัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อ่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็ก วอร์มร่างกายก่อนอบอุ่นร่างกายของเราให้พร้อมกับการ ออกกำลังกายก่อนนะคะ อ่ะ ให้เด็กเดี๋ยวคุณครูจะเคาะ ตามจังหวะนะคะ ถ้าคุณครูเคาะช้า ให้เด็กเคลื่อนไหวช้า ถ้าคุณครูเคาะไว ให้เด็กเคลื่อนไหวเร็ว ถ้าคุณครูเคาะสองครั้ง ให้เด็กหยุดใช่ไหมคะ โอเค เอาใหม่นะคะ คุณครูบอกว่าอะไรนะ ถ้าคุณครูเคาะช้าให้เด็กเคลื่อนไหวช้า ถ้าคุณครูเคาะเร็วให้เด็กเคลื่อนไหวเร็ว ถ้าคุณครูเคาะสองครั้ง เด็กๆต้องหยุดทันทีเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเคาะแล้วให้เด็กๆเคลื่อนไหวตามอิสระไปรอบๆห้องก่อนนะคะ อ่ะเด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เด็กๆจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นสัตว์ จะเป็น เอ่อ จะกระโดด จะ ทำเป็นกระต่าย จะอะไรก็ได้นะคะเด็กๆ อ่า จะเดิน จะเขย่งสองขาสองเท้า จะเขย่งเท้า อ๋อ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ไปเร็ว ไปเร็วเด็กๆ ไปเร็ว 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 โอ้ เก่งมากเลยค่ะ อ่า ต่อไป คุณครูจะให้ เด็กๆเคลื่อนไหวตามคำบรรยายแล้วนะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูขอ yes ดังๆหน่อยค่ะ yes อีกครั้งค่ะ yes อีกครั้งค่ะ yes are you ready yes อ่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูพูดอะไรนะคะ เด็กๆก็เริ่มทำท่าทางตามที่คุณครูพูดเลยนะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
เด็กๆตื่นนอน ลุกขึ้นและ พับผ้าห่ม ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นเด็กๆเดินไปเข้าห้องน้ำเพื่อทำความสะอาดร่างกาย แปรงฟัน ล้างหน้า อาบน้ำ ถูสบู่ หลังจากนั้นเด็กๆเดินออกมาจากห้องน้ำ เด็กๆใส่เสื้อผ้า เริ่มจากใส่เสื้อก่อนนะคะ แขนซ้าย แขนขวา ดึงลงมา แล้วก็ใส่กางเกงหรือกระโปรง ถ้าเป็นเด็กผู้ชายก็ใส่กางเกงถูกไหมคะ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็ใส่กระโปรง คุณแม่บอกว่าวันนี้ให้เด็กๆไปช่วยคุณตา หว่านข้าว เด็กๆตื่นเต้นมาก เด็กๆกระโดดใหญ่เลย คุณแม่บอกว่า ไปช่วยคุณตาหว่านข้าว ตอนเย็นค่อยกลับมานะ เด็กๆก็เดินออกจากบ้านและเดินตรงไปหาคุณตา คุณตาบอกเดี๋ยววันนี้ตาจะพาเด็กๆไปหว่านข้าวกัน อ่า ก็ เดินถือกล้า ที่เป็นต้นของข้าว อ่า คุณตาบอกสอนวิธีการโยนแบบนี้ จับต้นกล้าขึ้นมาและปล่อยไปกลางทุ่งนา โยนไปหนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้น หกต้น เจ็ดต้น แปดต้น เก้าต้น สิบต้น เอ๊ะ เด็กๆสงสัยสิว่าคุณตาให้โยนเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวคุณตาบอกว่าจะให้โยนทั้งหมด ยี่สิบต้นนะคะ นะ นะเด็กๆ อ่ะ เด็กๆนับพร้อมกันนะคะ หนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น ห้าต้น หกต้น เจ็ดต้น แปดต้น เก้าต้น สิบต้น เอ๊ะ เด็กๆ ครบหรือยังนะ ยังไม่ครบใช่ไหมคะ มาต่อกันเลยค่ะ สิบเอ็ดต้น สิบสองต้น สิบสามต้น สิบสี่ต้น สิบห้าต้น สิบหกต้น สิบเจ็ดต้น สิบแปดต้น สิบเก้าต้น ยี่สิบต้นครบแล้ว อ่า ถามคุณตาว่า เด็กถามคุณตาว่า เสร็จหรือยังคะคุณตา คุณตาบอกว่า เสร็จแล้ว เด็กๆ ถือตะกร้าขึ้นมาแล้ว นำไปเก็บไว้ที่เดิมนะคะ แล้วก็ลากับคุณตาโดยการสวัสดีคุณตา อ่า และกลับไปบอกคุณแม่ว่า เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วครับ เฮ้ เด็กๆ เก่งมากเลยนะคะ เด็กๆทำได้ด้วย ปรบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยค่ะ คุณครูปลื้มใจมาก คุณครูยกให้สองนิ้วเลยนะคะ อ่า วันนี้เด็กๆได้ทำอะไรคะ ว้า หว่านต้นกล้าถูกไหมคะ กี่ต้นนะคะ ยี่สิบต้นใช่ไหมคะ เอ๊ะ เด็กๆชอบไหมคะ ถ้าชอบ เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้คุณแม่เนี่ยพาเด็กๆไปหว่านต้นกล้าอีกนะคะ อ่า ถ้าคนไหนอยากไป ปรบมือให้ตัวเองดังๆหนึ่งรอบค่ะ อ่า ต่อไปเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เอ๊ะ เด็กๆสงสัยว่า กิจกรรมอะไรนะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ก็ต้องไปชมเอาเองค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง การทำนานะคะ ขั้นตอนในการทำนา เอ๊ะ เด็กๆสงสัยไหมว่าการทำงาน การทำนาของชาวนาเนี่ย ทำกันยังไง เด็กๆอยากรู้ไหมคะ คุณครูก็สงสัยเหมือนกันนะว่าทำนากันยังไงถึงมีข้าวมาให้เราได้ทานรับประทานกันถูกไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปชมวิดีทัศน์วิดีโอหนึ่งวิดีโอนะคะว่าเขามีการทำนากันแบบไหน การดูแล แบบไหน อ่า การหว่านข้าวใช้วิธีไหนมากที่สุด อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูนะคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้ว ตั้งใจดูนะคะ อ่ะ ไปกันเลยค่ะ
มาปลูกข้าวกันเถอะ
การทำนาจริงๆแล้วมีสามวิธีก็คือ หนึ่ง การทำนาโยน สอง การทำนาหว่านน้ำต้ม สาม การทำนาปักดำ การทำนาโยนนั้นเหมือนที่ข้าวหอมมาทำกับตาคราวก่อน เด็กๆจะชอบวิธีนี้มาก เพราะได้สนุกกับการโยนกล้าลงบนนา วิธีนี้ฟังดูสนุก แต่เอาเข้าจริงแล้ว ได้ผลผลิตน้อยที่สุดเลยล่ะ ส่วนนาหว่านน้ำต้มและนาปักดำนั้น ค่อนข้างได้รับความนิยมในประเทศไทยมากที่สุด แต่นาหว่านน้ำต้มต้องใส่ปุ๋ยบำรุงเยอะ มีต้นทุนมากกว่า อีกทั้งยังต้องใช้แรงงานคนในการหว่าน พักหลังตาอายุมากขึ้น ก็ใช้วิธีนี้ไม่ไหวแล้ว ปัจจุบันที่นาของตาจะใช้การทำนาปักดำเป็นหลัก เพราะประหยัดเมล็ดพันธุ์ข้าว และที่สำคัญสามารถใช้เครื่องจักรมาทุ่นแรง ทำให้สะดวกรวดเร็วกว่าวิธีอื่นอีกด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า
การทำนาปักดำฟังดูน่าสนใจมากเลยนะคะ ดูง่ายดี น่าจะเหมาะกับข้าวหอม
ฮ่าฮ่าฮ่า ดีเลยข้าวหอม งั้นตาอธิบายขั้นตอนการทำนาปักดำต่อเลยนะ ตั้งใจฟังให้ดีล่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมดินให้พร้อม นำรถไถไถกลบตอซังเพื่อปรับสภาพดิน หลังจากนั้นต้องเพิ่มสารอาหารและไนโตรเจนให้ดิน อาจใช้ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอกก็ได้ แต่ตาใช้เมล็ดปอเทือง เพราะง่ายต่อการปลูกและไถกลบ นำเมล็ดปอเทืองมาหว่านให้ทั่วแปลงนา ระยะเวลาในการโต สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน เมื่อปอเทืองโตแล้ว ให้ไถกลบอีกครั้ง สูบน้ำเข้านา และไถนาให้เป็นดินเลน เพื่อเตรียมพร้อมดินสำหรับการปลูก ขั้นตอนที่สอง เตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีจากแหล่งที่เชื่อถือได้ เช่น ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว หรือศูนย์ข้าวชุมชน เตรียมกระบะเพาะพันธุ์ข้าว บรรจุแกลบดำในกระบะ ใส่เมล็ดข้าวลงในกระบะที่เตรียมไว้ เพาะจนต้นกล้าอายุ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน เพื่อนำไปปลูก ขั้นตอนที่สาม การปลูกข้าว บรรจุต้นกล้าใส่เครื่องปักดำ ขับรถปักดำ ไปปลูกข้าวตามเลนที่แบ่งไว้ ปลูกให้ห่างกัน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร ขั้นตอนที่สี่ การดูแลข้าว ข้าวในแต่ละระยะก็ต้องการการดูแลที่แตกต่างกันออกไป ในระยะที่ต้นกล้าอายุ หนึ่งถึงยี่สิบ วัน ใส่ปุ๋ยครั้งแรกเพื่อบำรุงต้นกล้าให้เจริญเติบโตเต็มที่ ในระยะแตกกอ ยี่สิบถึงห้าสิบห้า วัน ใส่ปุ๋ยครั้งที่สอง เพื่อเติมธาตุอาหารในดิน เพื่อให้ต้นข้าวแข็งแรงพอที่จะต่อสู้กับแมลง และอย่าลืมตรวจดูระดับน้ำในนาให้มีระดับน้ำที่ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ระยะตั้งท้อง ห้าสิบห้าถึงเก้าสิบ วัน ต้องบำรุงข้าวด้วยการใส่ปุ๋ยครั้งที่สาม เพื่อให้ต้นข้าวมีแร่ธาตุเพียงพอที่จะสร้างรวงข้าว และอย่าลืมตรวจดูระดับน้ำในนาให้มีระดับที่ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ในระยะข้าวสุกแก่หรือระยะพลับพลึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เป็นระยะที่สามารถเก็บเกี่ยวข้าวได้ จะต้องระบายน้ำออกจากนา ซึ่งสมัยนี้ก็มีรถเกี่ยวข้าวแล้ว ไม่ต้องเกี่ยวเองเหมือนสมัยก่อน ตาก็ทำเองได้อย่างสบายสบายเลยล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆรู้หรือยังคะว่าการทำนาขั้นตอนการทำนาเนี่ยมีอะไรบ้าง ไหน เดี๋ยวคุณครูจะบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ การทำนามีสามวิธีนะคะก็คือ อ่า คือหนึ่งก็คือการทำนาโยนนะคะ แล้วก็ทำนาหว่านน้ำตมค่ะ แล้วก็สามการทำนาปักดำค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนในการทำนาต่อไปนะคะ คือขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการเตรียมดินค่ะ ขั้นตอนที่สองก็คือการเตรียมเมล็ดพันธุ์ ขั้นตอนที่สามก็คือการปลูกข้าว และขั้นตอนที่สี่ก็คือการดูแลข้าวนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆสนุกไหมคะ ถ้าสนุกเดี๋ยวคราวหน้าคุณครูจะมีวิดีโอมาให้เด็กๆชมอีกหลายๆวิดีโอเลยนะคะอ่ะต่อไปก็จะเป็นกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นั่นเองค่ะ กติกาของเราก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเตรียมกระดาษและดินสอวาดรูปการทำนามาให้คุณครูหนึ่งรูปได้ไหมคะ ถ้าวาดเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ เราไปดูกันว่าคุณครูจะเตรียมอะไรมาให้เด็กๆดูกันนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ